รายการค้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทโคบาลไทยจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ใบลดหนี้ใบกำกับภาษีเลขที่อ้างอิง เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เข้าที่โปรแกรมนะคะ แล้วเข้าที่เมนูหลักค่ะ เลือก ในส่วนของระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือกใบวางบิล เอส แอล ค่ะ สาขานะคะ ระบุเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ก็คือ ศูนย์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  ค่ะ สำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารเลือก ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใบวางบิล กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่ไม่เลขที่ไม่ต้องระบุนะคะ เลขที่อ้างอิงก็ไม่ต้องค่ะ วันที่ใส่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้าแล้วก็รหัสไม่ต้องใส่นะคะ ชื่อย่อลูกค้านะคะ กดจุดและกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทโคบาลไทยค่ะ กดเลือกค่ะ หมายเหตุนะคะ ตรงนี้ให้ระบุว่า วางบิลลูกค้า วางบิลบริษัทโคบาลไทยนะคะ ตรงเลขที่อ้างอิงนะคะ รายการ Invoice ข้างล่างนะคะ เลขที่อ้างอิงใส่จุดและกด Enter ค่ะ เลือกเอกสารที่จะนำไปวางบิลนะคะ ก็คือจะในส่วนของเลขที่ เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม นะคะ และก็เลขที่ เอส เอ็ม ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ ใบลดหนี้ตัวนี้นะคะ กดเลือกค่ะ เมื่อตรวจสอบจำนวนเงินพร้อมกับเอกสารที่จะไปวางบิลเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเห็นว่าถูกต้องเรียบร้อยนะคะ กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ กรอบหน้าต่างถามว่าจะพิมพ์เอกสารนี้หรือไม่นะคะ กด No ไม่พิมพ์ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Yes ค่ะ อ่า กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กด Cancel ค่ะ ในส่วนการนำการไปวางบิลลูกค้า การออกเอกสารการวางบิลลูกค้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ